Teacher Anpun
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Anpun เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดในเรื่องการอ่านนั่นเองค่ะ การอ่านนะคะ ตัวชี้วัดของเราก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวเลยที่เราจะเรียน แต่วันนี้นะคะจะเป็นตัวแรก คือการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งหรือข้อแนะนำนะคะ อ่า เรามาดูกัน การอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายค่ะ มันจะมีทั้งคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวัน คำขวัญ แล้วก็ประกาศ สุดท้ายก็คือป้ายโฆษณานั่นเองนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อความที่นักเรียนได้พบเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมีหลายประเภทนะคะ เช่นคำแนะนำ ประกาศ ป้ายโฆษณา คำขวัญ ซึ่งคำเหล่านี้ ไอสิ่งเหล่านี้มันก็จัดเป็นข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ การอ่านข้อความเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวันของเรากัน คุณครูเอาตัวอย่างมารยาทและสุขอนามัยในการรับประทานอาหารมาให้นักเรียนดู การรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยเนี่ยและมีสารอาหารครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการ ทำให้เกิดประโยชน์ดังนี้ค่ะ ประโยชน์ของอาหารนะคะ คือหนึ่งเลย เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกาย สอง ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ เราเป็นเด็กบางทีเราก็ต้องออกไปวิ่งเล่น ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับประทานอาหารเพื่อที่จะให้อาหารเนี่ยมันส่งพลังงาน มันเสริมสร้างพลังงานในร่างกายให้เราไปทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนะคะสาม คือทำให้มีสมองแล้วก็สติปัญญาดี การรับประทานอาหารเนี่ยเมื่อมันส่งส่งพลังงานมันให้พลังงานแก่เรา พลังงานเหล่านั้นมันก็ขึ้นไปถึงสมองด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยคิดได้คิดไวคิดเร็วคิดเป็นนั่นเองนะคะ สี่ คือทำให้จิตใจและอารมณ์เนี่ยแจ่มใส พูดง่ายๆก็คือถ้าถ้าเราได้กินหรือเราได้รับประทานอาหารที่มันที่มันดีอะนักเรียน มันก็จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีนะคะ ไม่เครียดไม่หงุดหงิด ยิ่งเวลาเราหิวเราก็จะหงุดหงิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นการทานอาหารนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ห้า ถ้าหญิงมีครรภ์ คำว่าครรภ์ตัวพอสำเภาการันตัวนี้นะคะ หมายถึงตั้งท้องนะคะ ถ้าหญิงมีครรภ์เนี่ยจะทำให้ทารกในครรภ์แข็งแรงนะคะ ถ้าได้กินอาหารที่มันถูกสุขอนามัย แล้วก็สารอาหารครบถ้วนหก คือทำให้มีอายุยืนยาว นี่ก็คือประโยชน์ของอาหาร การเขียนคำแนะนำที่จะให้เราเนี่ยรู้จักทานอาหารที่ถูกสุขอนามัย แล้วก็ครบถ้วนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูสารอาหารที่น่าสนใจ หนึ่ง ควรบริโภคผักสดและผลไม้ สอง พืชผักที่มีเส้นใยให้ประโยชน์มาก สาม บริโภคอาหารที่มีแต่แคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม แล้วก็พวกวิตามินต่างๆ เบต้าแคโรทีน กรดโฟลิก และอาหารที่มีสาร antioxidant นะคะ ทำไมถึงจะต้องรับประทานผักสดและผลไม้ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีกากใย มันมีเส้นใย ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเรานะคะ เป็นปกติ อ่า ถูกต้องไหม ยิ่งถ้าเกิดวันไหนเราไม่กินผัก เราไม่กินผลไม้เลยนะคะ บางคนน่ะ เจ็ดวันถ่ายทีหนึ่ง แบบนั้นไม่ดีนะลูก แสดงว่าระบบขับถ่ายเราต้องมีปัญหาแน่นอน ถ้าคนที่ระบบขับถ่ายดีนะคะ จะถ่ายทุกวัน อ่า นั่นคือสิ่งที่ดีก็คือเราเอาของเสียออกมาทุกวัน นักเรียนอย่าลืมนะว่าวันหนึ่งเรากินอะไรไปเยอะแยะมากเลย เพราะฉะนั้นเราต้องขับถ่ายนะคะ เราจะได้ไม่ท้องผูก หรือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เรามาดูข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารกัน ข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารนะคะ หนึ่งเลย รับประทานอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็ครบทั้งสามมื้อ สอง รับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อร่างกายเนี่ยจะได้รับสารอาหารที่มันครบถ้วน สาม เราควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคแล้วก็พยาธิบางชนิดนะคะ บางคนชอบทานของดิบ ทานของดิบมากไปก็ไม่ดีนะลูก บางครั้งอาจจะมีพยาธิบางตัวหรือเชื้อโรคบางตัวที่มันอาศัยอยู่นะ เพราะฉะนั้นมันต้องผ่านความร้อนนะคะ สี่ รับประทานผักและผลไม้ทุกวันเพื่อช่วยในการขับถ่าย ห้า ไม่ควรรับประทานอาหารรสจัด เพราะอะไร มันก็ควรที่จะมันจะ จะทำให้เกิดแบบว่า มันจะระคายกระเพาะอาหารนะลูกนะคะ อาหารรสจัดอะ รสจัดในที่นี้ก็คือไม่ใช่รสเผ็ดอย่างเดียวนะ เค็มจัด หวานจัด อย่างเงี้ย เปรี้ยวจัดนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ดี หก อาหารที่รับประทานแล้วเกิดอาการแพ้ไม่ควรรับประทานอีก เจ็ด ฝึกสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารให้เป็นนิสัยประจำตัว นี่คือข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารนะคะ ถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องมารยาทและสุขอนามัยในการรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้อง จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ทีนี้ค่ะให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมา สมุดภาษาไทยนะคะ เขียนวันที่เลยวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นนะคะ เขียนแบบฝึกหัดค่ะ โจทย์วันนี้ก็คือคุณครูนะคะจะให้นักเรียนฝึกเขียนคำแนะนำ นะที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้ ให้นักเรียนเขียนข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ นักเรียนเขียนโจทย์ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม นักเรียนก็เขียนเลย ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงลงมาเลยนะคะ เขียนเสร็จปุ๊บ ห้า ข้อ ขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เวลาถ่ายรูปลงเนี่ย คุณครูประจำชั้น เขาจะได้ตรวจแล้วก็เช็คให้ว่านักเรียนอาส่งแล้วให้คะแนนแล้วแบบนี้นะคะ บางคนไม่เขียนชื่อคุณครูเขาจำชื่อไลน์ไม่ได้นะลูก นักเรียนก็ต้องเขียนด้วยนะคะ เพื่อ ให้คุณครูเนี่ยจะได้รู้ว่านี้เป็นของเรา ข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารในความคิดของนักเรียนมันมีอะไรบ้าง เช่น ข้อหนึ่งเลยก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเราต้องทำอะไรก่อน เราต้องทำความสะอาดอะไร มือของเราค่ะ เราอาจจะเขียนว่าอ่ะข้อหนึ่งก่อนรับประทานอาหารต้องล้างมือให้สะอาด นี่นะคะ นี่คือตัวอย่าง เขียนลงไปก็ได้ ยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ แล้วข้อสอง สาม สี่ ห้า นักเรียนคิดเองนะคะ อ่า นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปลงอัลบั้มให้คุณครูเขาเช็คนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ หรือบางคนถ้าสะดวกเข้าซูมนะคะ นักเรียนก็เข้าซูมได้นะ โอเค สวัสดีค่ะ